Exact News Jam.
สวัสดีครับ ผมโดมเดอะสตาร์8ครับ วันนี้ก็มาแนะนำซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ขออนุญาต...ห่วงใยครับ เพลงนี้ก็ จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับความรักที่บางทีเราเองก็ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนครับ แค่มีความสุขที่ได้ดูแล มีความสุขที่ได้ห่วงใยอยู่ไกลๆก็พอแล้วอะไรเงี้ย
จะคอยมองตรงนี้ไกลๆไม่ให้รบกวนใจของเธอ อยู่แบบไร้ข้อแม้และขอให้เธอได้โปรดเชื่อใจ หากวันใดที่ใจเธอมืดมน อย่ากังวลจะไม่เหลือใคร หากไม่รังเกียจมากไป ให้โอกาสฉัน ดูแล
ใครที่โดนใจเพลงนี้กำลังตกอยู่ในสภาวะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมฟังกันกับเพลงนี้นะครับ ขออนุญาต...ห่วงใยครับดาวน์โหลดได้ที่ดอกจัน 123 0099 แล้วกดโทรออก หรือช่องทางใหม่คือทาง iTunes นะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับ ขออนุญาต...ห่วงใยครับ
Exact News Jam.